ผมอ่านคอมเมนต์ท่านนี้นะครับเขาบอกว่าเขาไม่ง้อโทรทัศน์ทีวีแล้วนะครับ ก็คือมีตัวโปรเจคเตอร์กับผ้าใบตัวนี้จบเลยนะครับ สิ่งที่โปรเจคเตอร์ตัวนี้ต่อได้นะครับ ตรงนี้จะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สามารถต่อคอมพิวเตอร์หรือเครื่องเล่นเกมเล่นเกมได้จอใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีช่องต่อลำโพงนะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลต่อออกลำโพงได้เลย ตัวโปรเจคเตอร์จะมีบลูทูธนะครับ ต่อออกลำโพงบลูทูธได้ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ สามารถต่อพวก ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์หรือว่าเมาส์คีย์บอร์ดไร้สายได้นะครับ นอกนั้นตัวโปรเจคเตอร์นะครับยังสามารถรองรับแอป Netflix นะครับแอป YouTube นะครับแล้วก็แอปชื่อดังต่างๆ มากมายนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีแอปลงติดเครื่องให้เลยนะไม่ว่าจะเป็นแอปที่เอาไว้ cast หน้าจอมือถือขึ้นจอนะครับ อันนี้ของ Android นะครับ ส่วน iPhone ใช้แอปนี้นะครับ แล้วตัวนี้ยังมี Google Chrome ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้งานเหมือนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ เวลากด Google Chrome ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้